จะมา test โควิด แล้วก็ test ภูมิคุ้มกันนะคะ ฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะ ประมาณเกือบ2อาทิตย์ มันจะมีรถแลบตรงนี้นะคะ
เมื่อมาถึงเขาก็ให้เราสแกน QR code เพื่อสมัคร Register ก่อนนะคะ แล้วเมื่อเราได้ QR code แล้ว อย่างนี้เราก็นำไปให้เจ้าหน้าที่ปริ้นคูปองออกมา เพื่อไปตรวจที่รถ
Turn it over, just like that.
All right. What finger? Any finger? Anyone. All right. Oh, this one looks juicy. Yeah.
เขาเอาเลือดเราลงไปแปะตรงกระดาษนะคะ 5 ช่อง
เขาใช้เจาะเอาเหมือนเจาะ เบาหวานเลยนะคะ อีเมล เรียบร้อย เราเจาะเลือดแล้วนะคะ ก็จะเป็นรถโมบายแบบนี้ ที่เขาเจาะเลือดเราตะกี้เราตรวจโควิดที่โพรงจมูก จากนั้นแล้วเขาก็เจาะเลือดเรา เร็วมาก <laughs> เป็นไงบ้างเจ็บไหมคะ ตรวจจมูกเจ็บไหม
โอ้เจ็บใจ
<laughs> แล้วเล็บมือเนี่ยกดเหมือนตรวจเบาหวานเลยอะดูผลนะคะทางอีเมล เสียงระฆังดังอะ ดังทุกวันเลยของบ้านเรา
จากจุดที่เราตรวจโควิด เดินผ่านมาก็จะเจอแต่รถตรวจโควิด มีทุกที่เลยนะคะ ตรวจฟรีให้ประชาชน และวันนี้ผลตรวจออกมาแล้ว เรามาลุ้นกันค่ะ